สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนสีนะคะ บอนสีที่ไปเก็บจากข้างบ้านนะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็เดินไปเจอนะคะ เจอต้นใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ บอนสีสาวน้อยปะแป้งนะคะ จะมีจุดสีขาวกับสีแดงๆนะคะ ชมพู แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นบอนสี นกกระทานะคะ อันนี้เกิดขึ้นเองนะคะ น่าจะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็นะคะ ไปเจอเป็นหน่อเลยนะคะ เป็นหน่อก็จะมี หน่อเล็กๆนะคะ ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เลยขุดมายกหน่อเลยนะคะ ขุดมาลงกระถางไว้เลยค่ะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ จากธรรมชาตินะคะ เอาลงกระถางไว้นะคะ อันนี้เห็นมันต้นเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรคะบอนสี สาวน้อยปะแป้งนะคะ ตัวนี้นะคะมีอันเดียวนะคะ ก็เลยใส่นะคะ ลองใส่ นะ จริงๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ใส่กระถางนะคะ แต่ว่าก็ขุดนะคะมานะคะ ฝังไว้ที่ใต้ดินนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนค่ะ เป็นหน้าฝนของใต้นะคะ พอฝนตกนะคะ น่าจะเป็น ช่วงที่เขาช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เป็นช่วงที่เขาพักตัวพักหัวนะคะ พอเขาโดนฝนนะคะ ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ต้นยาวไป อันนี้นะคะ ตอนไปขุดนะคะกระทาเนี่ยนะคะ เง่าเขาใหญ่มากเลยนะคะ นี่สวยงามนะคะ สองต้นเนี่ยสวยนะคะ มีหน่อขึ้นมา งานดีมากเลย สวยมากเลยนะคะ ดูเง่าเขาค่ะ แทงออกมาแบบเยอะมากนะคะ เมื่อเช้าเอาไปตากแดดมาค่ะ ก็เลย ยกมาให้ชมนะคะ อันนี้สาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นนกกระทานะคะ ดูนะคะ เขาออกมาได้สวยมากเลยนะคะ น่ารักเลย เกิดในป่า เกิดข้างบ้านนะคะ ธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องซื้อแต่สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ความสวยมากเลยนี่ด้วย